สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณ หน้าวัดโพธิ์ครับ จะพาพี่ๆไปชม ความสวยความงาม ของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมมาเยือนบ้านเรานะครับ ผมเข้าประตู อ่า ถนนท้ายวังครับ เข้ามาก็ จะเจอนักท่องเที่ยวนะครับกำลังชำระค่าธรรมเนียมเข้าชมนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านในเลยครับ พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยว เยอะแบบนี้แหละครับ ทยอยกันมาแล้วก็จะไปที่บริเวณหน้า อ่า ด้านหน้าของ หอ พระนอนครับ เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศด้านหน้าด้วยกันครับ วันนี้มองเข้ามาเห็นคนเยอะมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเต็มเลยครับพี่ๆ ตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจครับ กำลังดู แล้วก็ผู้คนกำลังกราบไหว้บูชาขอพร พี่ๆมัคคุเทศก์ก็อธิบายให้นักท่องเที่ยวได้ฟังนะครับ ถึงความสำคัญของ พระพุทธศาสนามีความสำคัญยังไง นะครับ เข้ามาวัดแล้วต้องทำยังไงบ้างครับ เราเดินไปที่ บริเวณหน้า วิหารพระนอนกันครับ
Llévese esa bolsa de zapatos consigo, pero aconsejable. Atención, señores. Mochila delante. Mochila delante siempre. ¿Sí? Porque hay mucha, hay muchísima, hoy es domingo, hay muchísimos turistas que uh, uh, convierten en ladrones.
คนเยอะมากเลยครับ
¿Sí? Entonces, mochila delante.
นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับพี่ๆครับ กำลังเดินเข้าไปใน วิหารพระนอนนะครับ เนืองแน่นเลยครับ ต่อแถวกันเข้าเลยครับ สะพายถุงเงินคนละใบนะครับ ถุงนั้นใส่รองเท้านะครับพี่ๆ ใครมีหมวกก็ต้องถอดหมวกนะครับ เข้าไปด้านใน จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบอกนะครับ บอกนักท่องเที่ยว แล้วก็พี่ๆมัคคุเทศก์ก็จะเป็นคนแนะนำนะครับ ด้านนู้นเป็นประตูทางออกเยอะเลยครับ ด้านนู้นคนก็เยอะเช่นเดียวกันครับ วันนี้มีคนไทยด้วยที่มาเที่ยวเนาะ เห็นตั้งแต่เช้าก็มี เอ่อ คนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุนะครับ มาเที่ยววัดกัน มากราบไหว้ขอพร คนเยอะเลยทีเดียว วันนี้หลากหลายมากๆครับนักท่องเที่ยว คนไทยคนต่างชาติครับ ชื่นใจครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ คนต่างชาติมาเยี่ยมมาเยือนประเทศไทย นักท่องเที่ยวหลักๆที่มาเที่ยวประเทศไทยก็เป็นคนจีนครับ มาทุกวันเลยนะครับ คนจีนจะมาไม่เว้น ไม่เว้นวันธรรมดานักท่องเที่ยวจีนก็เยอะครับ มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ คนไทยบ้านเราก็จะเห็นวัน เอ่อ ที่เยอะหน่อยก็จะเป็นวันธรรมดา ไอ้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดราชการจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเจ้าของประเทศครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเยี่ยมมาเยือน คนจีนเป็นชาติหลักๆแหละครับที่มาที่นี่ครับ เนี่ยครับข้างนอกก็คนเยอะครับ ถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ ที่นี่สวยงามครับ วัดวาอารามสวยงามมากๆ เจดีย์สี่ราชการก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะสนใจครับ ตรงนี้เป็นพระเจดีย์สี่รัชกาลนะครับ ส่วน ส่วนนี้ก็เป็นจารึกวัดโพครับ จารึกวัดโพ ยูเนสโกประกาศให้เป็น เอ่อ มรดกแห่งความทรงจำโลกครับ ที่นี่เป็นมหาลัยแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ คนเยอะครับ เยอะทุกพื้นที่ บริเวณนี้ก็เป็น วิหารนะครับ วิหารพระนาคปกครับ พระประจำวันเสาร์ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ คนจีนมาที่นี่เยอะมาก เป็นพระพุทธรูปที่มีความสวยงามมากๆครับ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว เยอะมากๆครับที่นี่ นักท่องเที่ยวก็กระจายไป ทุกพื้นที่ของวัดโพธิ์นะครับ จุดต่างๆมีความสวยงามนะครับ ที่วัดโพธิ์ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเข้าไป ภายในนี้ครับ ภายใน วิหารเนี่ยครับ เที่ยงกว่าๆครับพี่ๆครับ คนนักท่องเที่ยวเยอะมาก อากาศก็ไม่ร้อนมากครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปที่ เจ ดี เจดีย์ศรีราชการครับ พาไปชมด้านในครับ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนถ่ายรูปกันอยู่นะครับ คึกคักพอสมควรครับด้านในนี้ แต่ถ้าจะให้ เยอะจริงๆก็คงจะเป็นภายในวิหารพระนอนครับ ที่นั่นเยอะจริงๆครับ ตรงระเบียงคดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจมากๆ สวยงามจริงๆครับ นักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปกันนะครับ เห็นภาพอย่างนี้แล้วก็รู้สึก ชื่นใจครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปอีกมุมหนึ่งนะครับ พระปราง พระปรางมีหลายมุมนะครับ เอ่อ ขออภัยครับ เจดีย์มีหลายมุมนะครับ พาไปชมบรรยากาศทั่วๆครับ มีนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยนะครับ น่ารักมากๆครับ มีหลายคน เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปกันครับ ถ้าเขาถ่ายรูปอยู่เราก็จะไม่ค่อยกล้าไปถ่ายเขา ให้โอกาสเขาได้ถ่ายรูปนะครับ น่ารักมากๆ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยก็เยอะนะครับ ชาวต่างชาติก็เยอะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์เนาะ คนไทยก็เยอะ ตรงนู้นก็เป็นประตูระเบียงคดครับ ที่จะเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ อย่างที่บอกครับที่นี่นักท่องเที่ยวชมได้ทุกจุดครับ ทุกที่นั้นมีความหมายมีประวัติศาสตร์ มีความทรงจำ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับที่นี่นะครับ นี่ครับพอกลับออกมาอีกทีนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่วิหารพระนอนอีกครั้งครับ ไปดูบรรยากาศช่วงสักประมาณก่อนเที่ยงครับว่าเป็นยังไง โหมองเข้าไปเต็มเลยครับ นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย น่าชื่นใจครับพี่ๆครับ เนี่ยครับได้รับความสนใจอย่างมากครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ กรุ๊ปทัวร์ชาวฝรั่งนะครับ ชาวต่างชาติ พักหลังๆนี้ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลางเยอะนะครับที่มาเที่ยวนะครับ เป็นชาวตะวันออกกลางเยอะมากๆ เป็น เอ่อ นักท่องเที่ยวผิวสีก็เยอะครับ ชาวตะวันออกกลางเนาะ ตรงนี้วิหารพระนอนก็คึกคักเหมือนเช่นเคยครับ ดูไม่เบื่อเลยนะครับ ที่นี่ดูไม่เบื่อจริงๆ เต็มเลยครับนักท่องเที่ยว ดูฝั่งทางขวาบริเวณหน้าพระวิหารนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลย เบียดเสียดยัดเยียดกันขึ้นไปเลยครับ ด้วยความอยาก อยาก อยากที่จะมาชมนะครับ อยากชมความสวยงามครับ อยากความ อยากชมความวิจิตรงดงามของพระพุทธไสยาสน์ครับ เต็มเลยครับพี่ๆครับ น่าชื่นใจมากๆครับ ภายในก็จะมีการบรรยายนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ได้รับทราบนะครับทำไมต้องเป็นภาษาจีนด้วยที่ผมสังเกตดูนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนมาที่นี่เยอะครับ เป็นนักท่องเที่ยวหลักเลยนะครับ เพราะมาทุกวันเป็นกรุ๊ปทัวร์ขนาดใหญ่มาทุกวันนะครับ คนเยอะจริงๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ